สิขอเงินแม่ใหญ่ไปซื้อถังแก๊สพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาถังหยังนะ
ไปหาหมอเนาะ
ว่าสิเอาถังปตทคือสิบ่ได้ดอกได้ยินข่าวปตทแพงแฮง ว่าสิไปเบิ่งจักเขาขายกันจังใดเนาะอยากได้ถังแก๊สเอาไว้ใส่ เอาไว้หยังก็เอาไว้ไปเนาะไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ชุดหนึ่งจากพันเนาะพี่น้องพากันซื้อกันเท่าใดเนาะชุดแก๊สว่าจะไปติดก่อนหมอ
ฮะ อะไร Really?
หนึ่งทุ่มเด้ออาจารย์กันมา กินข้าวอาบน้ำหรือยังไอ้คนปลาหนึ่งทุ่มนั่น
ประมาณหนึ่งทุ่มบ่
บายบายครับบายบายน้องทนงน้องมืด
บายบายจ้า
น้องน้องไปหาหมอเลยเด้อบัดนี้เลือดแต่เฮาเด้อบัดนี้ เจ้าน้อยรับจังสิลงหาเด้อรับจังสิไปหาแก๊สเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำมาแน่เด้อระหว่างปิกนิกกับเวอร์แก๊สมีหยังแน่เนาะมีเวอร์แก๊สมีปิกนิก จักมีหยังแน่แต่ปตทคือสิสู้บ่ไหวดอกพี่น้องปตทเขาบอกว่า สองพัน กว่า สองพันห้าร้อย รวมน้ำ คือสิบ่ได้ดอก
เดี๋ยวจะขายอาจารย์ก่อน
ฮะ
มามากินข้าวกันครับ ได้ยังกินน้อยบุตรเนาะ อ้ายกินตั้งแต่สี่โมงแลงเขา บางมื้อฮอดบ่กินน้องเอ้ย
โอ้ แล้วรับเสียดยังทันละบัดนี้สิได้จอยๆ ลูกลองนะ
จังบ่ตุ้ยเนาะ
ให้รับใจสิรับความบวนเด้อพี่น้อง
เออน้องธนงไปหาหมอไวเด้อ อ้ายไพศาลมาเนาะ กินตั้งแต่สี่โมงแลงผมกินข้าวแลงเที่ยงคืนในอยู่กรุงเทพนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละทุกคน
อืมแล้วพ่อบอกคิดว่าติ
อาจจะเกี่ยวเนาะ เกี่ยวบ่
รักจังก็กินเด็กเลยยุดมาสิบกว่ามือในอ้วนขึ้นอีกเก่าเนี่ย หาสิบกว่าเลยกิน
อ้วนอ้วนนะลดเนี่ยพี่น้องอย่าไปอ้วน มันบ่ค่อยดีเนาะ แต่ก่อนก็เคยพร้อมอยู่เด้อพี่น้องแต่ตอนนี้มันบ่คือแต่ก่อนละ ตอนนี้แม่ใหญ่นอนรับทับซิดแล้ว
อืมไปเจ็บที่
ไปเนาะ
ให้ไปเบิ่งพี่ใหญ่เบิ่งให้ไปฝากลูกขายกับแม่ใหญ่แล้วนอนเว้นแล้วเด้อพี่น้อง ความสุขของรับจ้างกันสิละ แม่มุดบ่ต้องกลับก็ได้เบิ่งกับหนูนั่นแหละ
นี่ทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง แม่ใหญ่เริ่มจะนอนเว้นแล้ว ระเบียงนะพี่น้องเฮ็ดไว้ให้นั่งเลยตรงนี้
สี่ทุ่มเด้อพอดีคอยจังสิมีหมู่เผาขยะเอาซั่น
<laughs> ตอนนี้แม่ใหญ่กำลังเดทแล้วทุกคน
เด็กเด็กว่าติ
เด็กเด็กแล้ว ไปป้องกับสิลงห้านเลยเด้อสี่ทุ่มด้วยบ่ แม่นบ่
เดี๋ยวสิพยายามอยู่ฮอดสี่ทุ่มเด้อจังสิไล่
แล้วบ้องสิไล่ตั้งแต่ถึงทุ่มฮอดสี่ทุ่มดีบ่ <laughs> สิได้มีหมู่เผาขยะ สี่ท่านบ่เนาะบานี้บางคนป่าคอยเลิกงานสองทุ่มโอ้ท่านท่านท่าน
ดูตลอด
เลิกงานสองทุ่มเนาะ เดี๋ยว ขึ้นเวทีสองรอบดีบ่ แต่ตอนนี้นะสิลงเวทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปข้างนอกก่อนเนาะ
ไปหาทางแก๊ส
เดี๋ยวจะไปหาเลาะเบิง มังหุงมาตำกิน <laughs> จะจ้างว่าสิไปเลาะเบิงทั้งแก๊สเนาะบ่ฮู้ว่า สิซื้อได้บ่ไปเบิ่งราคาก่อนเนาะ รัดจังขายเฟอใส่ซาเด้อขายดีอยู่ <laughs> เดี๋ยวซาอยู่ใส่เนาะ
ฝากฝากแนะนำแหน่ซ่าอยู่บ่อนใด
<laughs> แม่นบ่แม่นบ่ เขาเจ้าบอกว่า ขายเฟอต้องใส่น้ำซุปหัวหมาจังแซ่บคือไอ้โหน่ง <laughs> ไอ้โหน่งก็น้ำซุปหัวหมาไอ้ โหน่งซะซะซะนะ มันสิคือบ่ ครับโชคดีนะครับทุกคนตอนใดก็ได้เด้อบ่มีปัญหาครับ รอรอรอเบิ่งรอติดตามนั่นแหละคนป่ามันก็บ่ฮู้ว่าสิไล่ตอนไหนเนาะเพราะว่า รอเบิ่งสถานการณ์พร้อมเนาะ
หลังๆมานี่บ่แจ้งข่าว
หลังๆมาบ่ค่อยแจ้งข่าวเอาเตะขาโต๊ะเฉย
<laughs> ผู้ใดสิฮักกันจริงบ่ติ
ผู้ใดหักกันก็แวะมาตอนใดก็มาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เขามาเว้านำกันเนาะ
ขอบคุณที่มาเล่นศรีสะเกษนำกัน
ไปละเด้อ สวัสดีทุกๆคนสบายดีทุกๆคนไปแล้วจ้า
ฟันดีเอาเลยมาฝากเด้อแม่ใหญ่